ฉันจะไปขอเธอ ถ้าจบด็อกเตอร์มันมาเต้นลาตินเพราะอันที่จริงฉันชอบเธอผู้หญิงอะไร
สวัสดีครับนักเรียนครับ
ถึงแม้ผมจะเสียใจ
วันนี้พบกับครูโอ๊ตนะครับสำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้เปิดคาบเรียนกันแบบสนุกๆเลย สำหรับคาบวันศุกร์วันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้วนะครับ ทุกคนทำได้ดี ทุกคนทำได้ดีนะครับ วันนี้อยู่ในเรื่องการอ่านจับใจความนะครับ เนื้อหามีไม่เยอะมาก การบ้านมีอีกหน่อยหนึ่ง พอแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้เรียนกัน นะครับ ก็วันนี้นะครับ เปิดคาบกันแบบสนุกสนานนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับวิชาภาษาไทยนะครับ เห็นเปิดมาอย่างสนุกสนานอย่าเพิ่งตกใจไปนะ วันนี้ เราเป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับป.5 นะครับ เราอ่านบทร้อยแก้วไปแล้ว อ่านบทร้อยกรองไปแล้วนะครับ อ่านบทร้อยกรองก็ได้ ลองเอื้อนลองใส่ทำนองเสนาะกันไปแล้วนะครับ ที่โค้ช นั่งเปิดคลิปดูเนี่ย แต่ละคนบางคนยังไม่อ่านเป็นทำนองเสนาะนะครับนะ ก็ลองไปปรับดูนะ ลองไปฝึก ตามแบบที่โค้ช ส่งไปนะครับ หรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ลองถามมาในไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ ว่าตรงนี้คำนี้มันเอื้อนแบบไหนนะครับ เอื้อนแบบไหนเอื้อนอย่างไรนะครับ ให้โค้ชลองอ่านให้ฟังก็ได้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่ที่ยังผูกติดอยู่กับการอ่านนะ แต่การอ่านในที่นี้จะเป็นการอ่านที่ เราไม่ใช่แค่เสียงและทีนี้เราต้องเอาเนื้อความของมันด้วยนะครับ นี่คือการอ่านจับใจความนะครับ การอ่านจับใจความในที่นี้เรา ก็จะมีคลิปหนึ่ง มีประมาณ2คลิปนะครับสองคาบนะน่าจะมี2คลิป คลิปนี้ก็มีการบ้านนะครับ ส่วนคลิปหน้าการบ้านจะน้อย คลิปนี้การบ้านเยอะหน่อยเพราะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มันต้อง ปึ๊บโอเค พร้อมนะครับ พร้อมเปิดหนังสือไปที่หน้า ใครมีหนังสือเล่มนี่นะ น้องแว่นนี่นะครับ เห็นไหม อยู่ดูหน้าโค้ดตรงมุมจอเลย นะครับ หน้า71นะ หน้า71นี่ นะครับ หน้า71 นะครับ โค้ชเอาหนังสือเนี่ยลงไปในนี้เรียบร้อยแล้วแหละนะอ่ะไปเริ่มกันเลยนะครับการอ่านจับใจความคืออะไรนะครับ ตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเราอ่านได้อ่านออกอ่านเป็นนะครับ แต่สิ่งที่มันเหนือจากการอ่านออกอ่านเป็นเนี่ย นะครับต้องบอกก่อนนะว่ามันอยู่เหนือจากการอ่านออกอ่านเป็นไม่ใช่แค่อ่านออกนะครับเพราะเราอ่านได้ ทุกคนอ่านหนังสือออกอยู่แล้ว แต่อ่านออกแล้วเอาความมันมาได้มากขนาดไหนนะครับ เอาความมันมาได้มากขนาดไหน เช่นอ่านบทโฆษณาบทหนึ่งนะเขาต้องการบอกขายเราขายสินค้าให้กับเราแต่เขาพูดแต่เขาเขียนอยู่ท้ายบทเล็กๆว่าไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า20 ปี เพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านแล้วใจความมันไม่ครบถ้วนเนี่ยมันก็จะเป็นผลเสียกับเราได้นะครับนะหรืออ่านข่าว เขาบอกว่าในปัจจุบันนี้คนไทยเราอ่านหนังสือได้แค่3บรรทัด จริงไหมอ่านหนังสือได้แค่3บรรทัด เพราะเอา ไม่ขยันที่จะเอาความทั้งหมดไปนะครับนะเอาไปแต่แค่ที่ตัวเอง อ่านไปแค่3บรรทัดเอาไปแค่ผิวเผินนะครับเราเลยต้องมีเรื่องการอ่านจับใจความขึ้นมานะครับ มุ่งจับประเด็นสำคัญนะจับใจความคืออะไรคือการมุ่งจับประเด็นสำคัญ ของเนื้อเรื่องนะครับ นะหรือใจความสำคัญนะครับสองคำนี้คำเดียวกันนะครับใจความสำคัญประเด็นสำคัญนะ ซึ่งมักเป็นการอ่านในใจนะครับเป็นการอ่านในใจเพราะอะไรเวลาที่เราจะอ่านเอาความเนี่ย ถ้าเราอ่านออกเสียงออกมามันทำให้ เขาเรียกอะไรการตั้งสมาธิอยู่ที่การจับใจความเนี่ยมันจะแตกกระเจิงนะครับเพราะเราออกเสียงดัง ทีเนี้ยมันก็มีงานเขียนประเภทต่างๆนะครับให้เราจับใจความเช่นวรรณคดี บทความบทโฆษณา งานเขียนโน้มน้าวใจต่างๆนะครับหรือข่าวประจำ ข่าวและเหตุการณ์ประจำวันนะครับ ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่พวกนี้นะที่เราอ่านกันนะเพราะ บางคนเนี่ยก็จะสิงอยู่ในโทรศัพท์ถูกไหม เลื่อน Facebook ไปนะครับเลื่อน Facebook ไปมีเนื้อหาให้อ่านมากมายนะ ซึ่งโค้ชก็ไม่ยึดติดหรอกว่าการอ่านจับใจความเนี่ยต้องเป็นในหนังสือเท่านั้นเป็นในตำราเรียนเท่านั้นนะทุกวันนี้มีข่าวใน Facebook มีข่าวใน หน้า IG อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลื่อนแล้วก็เราสามารถอ่านได้นะครับแล้วก็จับใจความได้ นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญเป็นเรื่องที่สำคัญใช้ในชีวิตประจำวันได้ยันจนแก่ตายนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับนอกจากต้องเข้าใจสาระสำคัญของเรื่องแล้วนะครับนะ วงเล็บดอกจันตรงนี้นะสาระสำคัญของเรื่อง เพื่อให้ได้ประโยชน์ต้องมีการทำสิ่งนี้ คือแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้ นะครับแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นได้ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นคืออะไรเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับข้อเท็จจริงพูดง่ายๆก่อนข้อเท็จจริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะมีสิ่งที่พิสูจน์ได้ข้อคิดเห็นคือสิ่งที่เป็นการคาดคะเนของบุคคลคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรน่าเชื่อถือกว่ากัน อ่ะ เอาไปไวๆก่อนนะครับนะ อันนี้คือ ความจริง อันนี้คือความจริงส่วนนี้คือ คาดคะเนหรือเดาเพราะฉะนั้นอะไรน่าเชื่อถือกว่ากัน อันนี้ก็ต้องน่าเชื่อถือกว่าข้อเท็จจริงน่าเชื่อถือกว่านะครับคือใจความสำคัญ ต่อไปสามารถแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านอย่างมีเหตุผลนะครับ อย่างมีเหตุผลแสดงความคิดเห็นไม่ใช่แค่ว่าโอ้ยเขียนอะไรมาไม่รู้เรื่องเลยแต่อย่างมีเหตุผลต้องดูว่า สิ่งที่เขาเขียนสิ่งนี้มาอะไรขาดตกบกพร่องไปไม่ได้มีการยกตัวอย่างมีการยกตัวอย่างน้อยเกินไปอะไรก็ว่าไปนะครับ การนำความรู้เนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิตนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้เรา ต้องอ่านเป็นและอ่านจับใจความได้คือนำความรู้จากการอ่านไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับโค้ชเลยบอกว่าเรื่องการอ่านจับใจความเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตของเรานะ ทีนี้ นอกจากนี้นะครับการอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยมันก็จะมีหลักในการอ่านมีขั้นตอนในการอ่านของมันอยู่นะครับ อย่างที่บอกเราต้องการอ่านเอาความถูกไหมเอาใจเอาหัวใจของมันเขียนหัวใจไว้ตัวโตๆก่อนเราต้องการเอาหัวใจของมัน เพราะฉะนั้นเรานิยมอ่านในใจนะครับ เพราะต้องการความรวดเร็วนะครับเพราะเราอ่านออกเสียงมันใช้เวลามากกว่า นะครับนอกจากความรวดเร็วแล้วนะเวลาอ่านออกเสียงจะทำให้สมาธิกระเจิงด้วยนะครับนะต่อไปอ่านสำรวจโดยกวาดสายตานะเฉพาะตอนที่สำคัญ เป็นการอ่านเร็วนะครับแล้วตั้งคำถามว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ การตั้งคำถามเนี้ยเรามันก็จะแตกไปอีกแตกไปได้อีกว่า เปลี่ยนสีปากกาดีกว่า ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องว่าเวลาสมมุติเราอ่านนิทานเรื่องหนึ่งหรือบทความเรื่องหนึ่ง ก็ต้องตั้งคำถามว่าใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร นะครับ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับคล้ายๆอย่างนี้ คล้ายๆอย่างนี้ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับทีเนี้ยเวลาเราหาใจความสำคัญแล้วเนี่ยนะครับ ที่ไหนเขียนผิด ที่ไหนที่ไหน ที่ไหน นะครับใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับเป็นการตั้งคำถามเพื่อให้เราจับประเด็นสำคัญของเรื่องนั้นได้เช่นอ่านข่าวหนึ่งเขาบอกว่า ยาฟ้าทลายโจรต้านโควิดได้แต่ต้านโควิดได้เฉพาะผู้ติดเชื้อเบื้องต้นไม่สามารถกินเพื่อป้องกันหรือสร้างภูมิคุ้มกันได้สมมุติข้อความมีแบบนี้นะก็ต้องคำถามก่อนว่าตั้งคำถามว่าใคร ก็ต้องไปหาตั้งแต่ต้นเลยว่าใครเป็นคนกล่าวก็คือหมอคนนึงให้ความรู้เรื่องฟ้าทลายโจรว่าไม่สามารถป้องกัน การติดเชื้อโควิดได้แต่บรรเทาอาการในช่วงต้นได้นี่จับใจความสำคัญใครพูดอะไรอย่างไรนะครับต่อไปคือพินิจอีกครั้งกับเรื่อง นะครับว่าอะไรมันสำคัญนะครับอะไรสำคัญเอาไว้อะไรไม่สำคัญเอาออก แยกข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นนะครับ เหตุผลสำคัญนะครับ เหตุและผลนะทำแบบนี้เกิดอะไรนะครับลำดับเหตุการณ์นะ ต่อไปอ่านซ้ำตอนที่ไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นการอ่านจับใจความที่ดีไม่จำเป็นต้องอ่านรอบเดียวนะครับถึงเน้นความรวดเร็วนะครับแต่ถ้ารวดเร็วแล้วเอาความไปผิดไม่มีประโยชน์นะครับอ่านซ้ำได้แล้วเอาความไปที่ถูกต้องนะครับ นะตรวจสอบความเข้าใจนะครับตรวจสอบกับใครตรวจสอบกับตัวเองนี่แหละนะครับเพื่อสรุปความเข้าใจให้ถูกต้องนะ ในหนังสือมีแค่นี้โค้ชเขาให้ข้อมูลมาแค่นี้โค้ชเลยไปหาเพิ่มมานะครับ ใจความสำคัญนะครับ สิ่งที่เราต้องหาเนี่ยนะ คือใจความสำคัญถูกไหมแต่เราต้องตัดสิ่งที่เราต้องตัดออกเนี่ยคือพลความนะครับเป็นพูดง่ายๆมันก็คือใจความไม่สำคัญนะครับพลความคือใจความไม่สำคัญ นะหลังจากนี้โค้ชจะพูดไอ้สิ่งที่ควรตัดออกว่าพลความนะ ต้องเข้าใจสองส่วนก่อนมีใจความสำคัญกับพลความใจความสำคัญคือสิ่งที่เราจะหาถูกไหมเพราะเราอ่านจับใจความเห็นไหม แต่ไอ้พลความเราไม่ต้องการหานะครับเราต้องตัดออกนะครับทีนี้ก็มาดูว่าใจความสำคัญมันคืออะไร นะใจความสำคัญของเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะอยู่ตามย่อหน้าต่างๆนะครับเวลาเราอ่านเนี่ยให้ดูเป็นย่อหน้าไปว่ามันอยู่ส่วนต้น ส่วนกลางหรือส่วนท้ายของย่อหน้านะครับสมมุติกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยนะ เขียนใบบทนะ หนึ่งย่อหน้านะอันนี้สองย่อหน้าสมมติบทความนี้มีสองย่อหน้า เราก็ต้องจับใจความเป็นบทไปนะครับเป็นย่อหน้าไปนะ เดี๋ยวจะได้มาเจาะลึกในคาบหน้าว่าถ้าเป็นบทยาวๆเนี่ยเราจะดูอย่างไรนะครับมันมีส่วนต้นส่วนกลางส่วนท้ายนะมาดูว่าใจความสำคัญอยู่ด้านไหนนะครับ แต่ต้องมารู้ก่อนว่าไอ้ใจความสำคัญคืออะไรและอะไรมันคือไม่สำคัญนะ สิ่งที่สำคัญก็เช่นพวก ความหมายนะครับ เช่นเขาบอกว่า ยา คือ เครื่องรักษาโรคชนิดหนึ่งใช้บรรเทาอาการด้วยการทานหรือทา นะครับรับประทานหรือทานะครับมีทั้งภายนอกและภายในนี่คือความหมายของยาถูกไหมอะไรที่เป็นการแสดงความหมายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับเอาไว้ นะ หรืออะไรที่เป็นการ บอกความจริงนะครับ ความจริงมักจะสำคัญนะครับเช่นเขาบอกว่า รัฐมนตรีเดินทางมาตรวจเยี่ยมรัฐมนตรีเดินทางมาตรวจเยี่ยม โรงพยาบาลสนามที่จังหวัดนี้นะครับเขามีเล่าข่าวมาแต่ขึ้นต้นประโยคว่ารัฐมนตรีตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดภูเก็ตสมมุติตรวจเยี่ยมที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็มีต่ออีกยาวเลยว่าต่อมาเดินทางเวลานี้ด้วยรถนี้มากันกี่คนปุ๊บ ส่วนต้นที่เขาบอกเนี่ยนะครับนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งสำคัญนะครับต่อไปพลความที่ไม่สำคัญก็พวกการยกตัวอย่างนะครับ เนี่ยคือสิ่งไม่สำคัญนะครับตัดออกได้นะ การยกตัวอย่างนะครับหรือการคาดคะเน นะครับตัดออกได้หมดเลยนะครับ การยกตัวอย่างการคาดคะเนคาดเดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัดออกได้เป็นพลความนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับ ค้างคาวเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนมันสามารถบินผาดโผนฉวัดเฉวียนไปมาได้อย่างอาจได้โดยไม่ต้องพึ่งสายตามันจะอาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเองโดยค้างคาวจะส่งสัญญาณพิเศษซึ่งสั้นและรวดเร็วนะครับเมื่อสัญญาณกระทบสิ่งกีดขวางด้านหน้ามันจะสะท้อนกลับมานะครับทำให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านหน้า มันจะบินหลบเลี่ยงได้แม้แต่สายโทรศัพท์ ที่ระโยงระยางกันเป็นเส้นคลื่นเสียงจะไปกระทบและสะท้อนกลับมาเข้าหูของมันไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่รับคลื่นสะท้อนกลับได้ในระยะ ใกล้แต่ค้างคาวสามารถบิน ทำได้และบินวนกลับ ได้ในช่วงทันท่วงที ก็คือค้างคาวเนี่ยมันมีคลื่นเสียงพิเศษที่สามารถ พ่นเสียงออกไปแล้วมันเสียงมันกระทบกลับมาแล้วสามารถรู้ว่าไอ้สิ่งข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไร ไม่ได้ทำแค่ระยะไกลๆนะแต่มันสามารถพ่นเสียงออกไประยะใกล้ๆแล้วเสียงกระทบออกมาแล้ว ผลักหลบได้อย่างรวดเร็วได้นะครับทีนี้ก็มาดูใจความดูการสรุปความก่อนนะครับเขาจะสรุปออกมาเป็นคำถามเหมือนที่โค้ชบอกว่าใครทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรนะในที่นี้เขาไม่ได้บอกสถานที่แต่ถ้ามีสถานที่ด้วยเราก็ต้องเพิ่มอีกหัวข้อหนึ่งว่าที่ไหนถูกไหม ใครก็คือค้างคาวรู้ก่อนเลยว่าค้างคาวเป็นตัวละครหลักของเรื่องเป็นตัวละครหลักของบทความนี้ มันทำอะไรล่ะมันออกหากินนะครับ เรื่องหลักๆเนี่ยให้ดูภาพรวมมันนะ มันทั้งบินมันทั้งอะไรแต่เขาต้องบอกว่ามันออกหากิน นะครับตอนไหนตอนกลางคืนนะครับอย่างไรโดยไม่ใช้สายตา และอาศัยเสียงสะท้อนกลับในตัวมันเองนี่คือย่อมานะผลเป็นอย่างไรสามารถหลบเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้พอเราตั้งคำถาม พอเราตั้งคำถามด้วย5คำถามนี้นะครับด้วย5คำถามนี้นะ กับไอ้เจ้าบทความนี้แล้วนะครับส่วนมากเราตั้งคำถามด้วย5คำถามนี้หรือเพิ่มที่ไหนไปอีก นะครับหรือเพิ่มที่ไหนไปอีกหรือเพิ่มที่ไหนไปอีกคำถามนึงเนี่ยเป็น6คำถามเนี่ยนะ มันก็จะสามารถรวมกันมาเป็นใจความสำคัญได้แบบนี้ครับ นะค้างคาวออกหากินตอนกลางคืนโดยไม่ต้องใช้สายตาแต่จะอาศัยเสียงสะท้อนของตัวมันเองทำให้หลบเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้เห็นไหม จากบทยาวๆเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยกี่บรรทัดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9บรรทัดเนี่ยโค้ชสรุปใจความสำคัญมันเหลือแค่2บรรทัด โดยเอาคำถามเนี่ยเห็นไหม ไม่เกิดจากอะไรค้างคาวนี่ค้างคาว ออกหากินนี่ออกหากิน ตอนกลางคืนตอนกลางคืน โดยไม่ต้องใช้สายตาอาศัยเสียงสะท้อนกลับด้วยตัวมันเอง ปึ๊บทำให้หลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ เห็นไหมนะครับพอเราเอาคำถามเหล่านี้นะครับแล้วตอบมันออกมา จากบทความยาวๆเนี่ยนะแล้วเรียงต่อกันเอามาเรียงต่อกันปึ๊บกลายเป็นใจความสำคัญของเรื่องทันที นะครับ ไม่ยากนะไม่ยาก แต่บอกก่อนว่าไอ้วิธีการหาแบบนี้ เดี๋ยวจะได้ทำคาบหน้า วันนี้นะครับเป็นการอ่านจับใจความ1นะบอกก่อนนะ1นะวันนี้คาบ1นะมีการบ้าน6ข้อ6คะแนน เดี๋ยวคาบหน้าจะได้ทำแบบนี้นะครับแล้วก็อีก4คะแนนเป็นรวมกันเป็น10คะแนนนะสำหรับเรื่องการอ่านจับใจความสำคัญนะ อ้าววันนี้เป็นข้อกานะครับข้อกานะ6ข้อนะ6ข้อนะ ก็มีให้อ่านเหมือนกันนะครับมีให้อ่านเหมือนกันนะไม่ใช่คาบการอ่านนะลูกนะแต่ว่ามีให้อ่านเหมือนกันนะเพราะเราภาษาไทยยังไงก็ต้องอ่านนะครับอ่านเขียนหลักภาษาวรรณคดีเนี่ยต้อง ครบนะครับ เอา อันนี้6ข้อนะครับเวลาเขียนตอบก็เขียนมาเลยข้อ1ก2 2ข3คอะไรก็ว่าไปนะครับโค้ชไม่ได้ใบ้คำตอบนะ อันนี้โค้ชเขียนมั่วนะครับ ให้บอกเฉยว่าตอบแค่นี้นะครับและอย่าลืมไม่ใช่อย่าลืม เขียนชื่อท้ายงานด้วยนะครับ6ข้อเองนะครับ ต่อไปนี่ดู6ดู4 5 6ไอ้บทนี้ใช้ตอบ3ข้อนะลูก บทนี้ใช้ตอบข้อ3ข้อเลยนะ4 ถึง 6เลย นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจนะครับในเรื่องการตอบอ่านจับใจความนะครับไม่เข้าใจเรื่องใจความพลความคืออะไรนะครับตั้งคำถามคืออะไรอ้าว นะครับ ก็สามารถสอบถามในไลน์ส่วนตัวได้หรือไลน์กลุ่มก็ได้นะครับวันนี้ ต้องขอกล่าวคำว่า อะไรดี คำว่า
ชิดแต่เธอยังมาว่าชนแต่กีฬาอย่าช้านักเสียโลเลยอย่าช้านักเสียโลเลยขยับมันไปทางขวาบนบาบิลอนดีกว่าระบบมบมบม
สวัสดีครับ